ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยเขามีการร้องเรียนบอกว่าไม่รู้ใครเนี่ยเอาซากหมูนะครับซึ่งส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็เกรงเสี่ยงจะเกิดโรคระบาดด้วยเนี่ยนะครับคือเอามาทิ้งเอาไว้ที่บริเวณริมคลองรางทองอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมล่าสุดเนี่ยมีคนไปพบเขาก็ถ่ายนะถ่ายคลิปไลฟ์สด เฟซบุ๊ก นี่นะครับในคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวดูหน่อย
ไม่มีที่จะทิ้งครับ มาทิ้งแถวเนี้ยหัวหมูตรงนั้นเลย แล้วเดี๋ยวถ้ามันเหม็นนะครับ ขยะขยะอะไรเต็มไปหมดเลยเอามาทิ้ง เนี่ยที่นงที่นอน เออที่ตอนนอนกันน่ะ ไม่ ไม่คิดถึงเลยนะ พอจะทิ้งก็เอามาทิ้งทำไมเมียไม่เอามาทิ้งมั่งก็ไม่รู้
เออ นี่นะครับก็อย่างที่คนที่ไลฟ์สดเนี่ยเขาพูดนั่นแหละก็คือทำไมเอามาทิ้งตรงนี้เนี่ยซากหมูหัวหมูนะครับแล้วส่งกลิ่นเหม็นเน่าล่าสุดวันนี้เนี่ยไปคุยกับนายประสิทธิ์ศรีพัฒนพรซึ่งเป็นผู้ที่ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก นี้เนี่ยนะครับก็พาไปดูจุดที่พบซากหมูโดยพบหัวหมูสดกว่าสิบหัวทิ้งไว้ที่บริเวณริมคลองจุดที่เกิดเหตุคือริมคลองรางทองหมู่สามตำบลทุ่งน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมส่งกลิ่นเน่าเหม็นมีแมลงวันตอมเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีที่นอนที่ไม่ใช้แล้วซึ่งคนก็เอามาทิ้งตรงนี้ ทางชาวบ้านก็เลยแจ้งทางอบต.ทุ่งน้อยให้มาตรวจสอบนะครับ นอกจากนี้ถัดไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรจากจุดที่พบหัวหมูแล้วก็กระดูกซี่โครงหมู ก็ยังพบ กระดูกซี่โครงหมูอีกจุดหนึ่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่พื้นถนนแล้วก็ลงไปข้างล่างคลองส่งกลิ่นเหม็นเน่าด้วยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าได้รับผลกระทบเป็นอย่างยิ่ง น่าจะเกิดจากการที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับขายหมูไม่หมดแล้วเหลือขายไม่ดีช่วงนี้ก็เลยเอาซากหมูเนี่ยมาทิ้งแบบนี้ และชาวบ้านก็บอกอีกนะครับบอกว่ามีโรงเลี้ยงหมูบางโรงเนี่ยก็มีโรคระบาดหมูตายยกคอกก็มีเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
หัวหมู บ่อยแต่มาไม่เนาะไม่เยอะน้อย
แต่รอบนี้คือเยอะใช่ไหมคะ
รอบนี้มันเยอะกับเพื่อนอ่ะ
แล้วกลิ่นเป็นไงบ้างคะสภาพกลิ่น
โอ้โห ผมอยู่ข้างท้ายนู้นน่ะแล้วลมมันลอยลอยไปมันเหม็น บอกคนที่ทิ้งนี่ว่าอย่ามาทิ้ง ถ้าทิ้งก็ไปทิ้งที่อื่นที่ ที่เขามีที่ทิ้งนู่นในถังขยะก็มี เอาไปทิ้งในถังขยะดีกว่าอย่ามาทิ้งแบบนี้ครับ <coughs> ทำให้ประชาชนเสียหาย
เราก็ต้องเผาตรงนี้ได้แค่นี้แค่เผานี่ก่อน
แล้วก็เก็บทิ้ง
อ่ะให้มัน นั่นก็จะต้องแก้ไขอีกทีหรืออาจจะฝัง กบฝังอะไรเงี้ยขุดฝัง ต้องดำเนินการไปก่อน
นี่ทางอบต.ทราบเรื่องก็ดำเนินการนะครับมาเผาซากหมูหัวหมูซี่โครงหมูที่ส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยที่เอามาทิ้งไว้ เผาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาซากที่เผาแล้วเนี่ยไปฝังต่อไปนะครับนี่เขาก็เอาป้ายเนี่ยมาติดไว้แล้วเนี่ยนะครับห้ามทิ้งขยะแต่โอ้โหไม่สนใจกันเห็นว่าล่าสุดถึงขั้นที่บอกว่าเนี่ยอยากจะให้มีการเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาติดเอาไว้ด้วยเออ อ่ะก็อันนี้ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนนะครับเกรงว่า จะมีความเสี่ยงก่อให้เกิดโรคติดต่อนะครับ